สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้จะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่าย วันที่ 9 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 8 กันยายนก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 8 นะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 นะคะ วันนี้หลุดเกือบหมดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าใครวิ่งรูด4ตัวก็น่าจะได้นะคะ รอบเช้าบนมา 818 ล่าง 90 ค่ะพี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะจะให้ 5 และ 4 บนมา 692 ล่าง 16 นะคะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันค่ะ มาต่อค่ะ ต่อวันที่ 9 กันยายนนะคะพี่น้องคะ9 กันยานะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 53 52 51 58 59 50 นะคะ 4 ค่ะ 45 43 42 48 41 40 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ อยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 นะคะ 35 34 39 32 36 31 ค่ะ 2 นะคะ 25 24 29 26 21 20นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาพี่น้องใจลืมเลื่อนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ35 34 39 32 36 31นะคะ พี่น้องเขียนอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ2ก็25 24 29 26 21 20นะคะ พี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะ ตัวเลข4ตัวนี้5 4 3 2สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ